เป็นความเชื่อของชาวจีนที่สืบทอดกันมาแต่ครั้งโบราณกาลว่า พลังงานอันลี้ลับของโลก อันมีลมและน้ำเป็นตัวกำหนดนั้น จะมีความสัมพันธ์กับโชคลาภ สุขภาพ และความเจริญรุ่งเรืองของมนุษยชาติ โดยการทำให้เกิดความสมดุล และกลมกลืนของพลังงานเหล่านี้ นี่คือจุดกำเนิดของฮวงจุ้ย ศาสตร์แห่งความเชื่อถือของชาวจีน ซึ่งหากจะแปลกันตามความหมาย ฮวง หมายถึงลม จุ้ย หมายถึงน้ำ อันเป็นองค์ประกอบสำคัญของศาสตร์และศิลป์ในการตรวจสอบและควบคุมพลังของสภาพแวดล้อม อันมีผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ และโชคชะตาของมนุษย์ นานาอารยประเทศทั่วโลก ต่างให้การยอมรับนับถือในศาสตร์ฮวงจุ้ยกันอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นในแถบยุโรป หรือในโซนเอเชีย สำหรับในประเทศไทยยุคปัจจุบัน การวางฮวงจุ้ยเข้ามามีบทบาทสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกสร้างบ้านเรือน อาคารสำนักงาน และสถานที่ราชการต่างๆ ด้วยมีความเชื่อว่า จะนำมาซึ่งโชคลาภความสุขและความสำเร็จของทุกๆกิจการ ศาสตร์ฮวงจุ้ย แบ่งกันเป็นหลายแขนง แต่ที่ได้รับการยอมรับกันว่าเป็นสุดยอดของวิชาฮวงจุ้ยคือ ศาสตร์ฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำ ศาสตร์ฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำ ถือกันว่า เป็นสุดยอดแห่งศาสตร์ชั้นสูง ซึ่งจะถ่ายทอดและใช้เฉพาะจักรพรรดิและขุนนางชั้นสูง ซึ่งผู้ที่จะได้รับการถ่ายทอดศาสตร์นี้ จะต้องเป็นทายาทใกล้ชิดกับขุนนางชั้นสูง ของชาวจีนโบราณเท่านั้น ท่านอาจารย์วรธนัท อัศกุลโกวิทผู้เชี่ยวชาญทางฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำ ท่านอาจารย์มีเชื้อสายจีนเกิดและเติบโตในเมืองไทยโดยสืบเชื้อสายมาจากคุณปู่ผู้เคยเป็นเจ้าเมืองปกครองเมืองซิ่งไห่ ซึ่งคุณปู่ของท่านอาจารย์เป็นผู้มีความรู้ในศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำเป็นอย่างดี ซึ่งท่านอาจารย์ได้รับการถ่ายทอดมาจากคุณพ่อที่เห็นแววว่าท่านอาจารย์มีความสนใจในศาสตร์ฮวงจุ้ยมาตั้งแต่เด็กๆ หลังจากจบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และปริญญาโททางด้านจิตวิทยาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ท่านอาจารย์ได้เดินทางไปศึกษาค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยเพิ่มเติมจากหลายที่ อาทิเช่น จีน ทิเบต โดยใช้เวลาทั้งสิ้นกว่า 30 ปี
เป้าหมายของการที่ออกมาสอนฮวงจุ้ยให้กับคนโดยทั่วไป ก็คือต้องการขยายวิชาฮวงจุ้ย และต้องการให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักว่าฮวงจุ้ยที่แท้จริงเนี่ยเป็นอย่างไร และจากนั้นก็นำเอาวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองในการแก้ปัญหาต่างๆ แก้ปัญหาให้กับคนข้างเคียง ทำให้เกิดความสำเร็จภายในครอบครัว และก็กระจายไปสู่สังคมและประเทศชาติ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุด ซึ่งมีความต้องการที่อยากจะให้ประเทศเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จ เหมือนกับอย่างที่หลาย ๆ ประเทศเนี่ยได้นำเอาวิชาฮวงจุ้ยไปใช้ เพราะว่าฮวงจุ้ยนี้คือทุกอย่างของชีวิต
ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีที่ผ่านมา ท่านอาจารย์ได้รับเชิญจากต่างประเทศให้เป็นที่ปรึกษาและทำฮวงจุ้ยให้กับบริษัท ธนาคาร และสถานที่ราชการหลายแห่ง อาทิ จีน ฮ่องกง สิงคโปร์ มาเลเซีย และอังกฤษ สำหรับในประเทศไทย ท่านอาจารย์ได้รับเชิญให้เป็นที่ปรึกษาในการก่อสร้างตึก Energy Complex ซึ่งเป็นศูนย์รวมแห่งพลังงานทั้งหมดของประเทศ จัดเป็นอาคารแห่งแรกในประเทศไทยที่ได้ใช้วิชาฮวงจุ้ยในทุกๆขั้นตอน ตั้งแต่การตรวจสอบพื้นที่ แปลนอาคาร การตกแต่งภายในและนอกอาคาร ท่านอาจารย์ยังเป็นที่ปรึกษาและแก้ไขฮวงจุ้ยให้กับบริษัทการบินไทยในสนามบินสุวรรณภูมิ และเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของกระทรวงพลังงานแห่งชาติ รวมทั้งสถานที่ราชการและบริษัทอีกหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหม กองบัญชาการทหารสูงสุด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองสลากกินแบ่งรัฐบาล บริษัทปตท.จำกัดมหาชน สยามพารากอน สยามดิสคัฟเวอรี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ด้วยความตระหนักถึงคุณค่าของการสืบทอดวิชาความรู้ให้แก่ผู้อื่น ด้วยความเป็นผู้ให้อันเป็นคติธรรมประจำใจของท่านอาจารย์ ท่านจึงได้เปิดสอนศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำให้กับผู้สนใจโดยไม่คิดมูลค่าณอาคารฟ้าฝนไฟ
การต่อเติมอาคารบ้านเรือน เรา ควรที่จะได้ดูทิศทางกระแสลมให้ดี ว่า อยู่ในทิศทางที่ เป็นมงคล
ท่านยังได้เขียนตำรารวบรวมความรู้ทางด้านฮวงจุ้ยขึ้นมาอีกกว่า 20 เล่ม เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์และความรู้ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจและต้องการจะศึกษาอย่างลึกซึ้งสืบไป ทางด้านการแพทย์ ท่านได้ศึกษาวิชาแพทย์แผนจีนและนำความรู้ที่ได้มาเปิดคลินิกโดยใช้วิชาแพทย์แผนจีนในการรักษาโรคทั่วไปอีกด้วย ทั้งหมดที่กล่าวมาคือผลงานแห่งความตั้งใจ ของท่านอาจารย์วรธนัท อัศกุลโกวิท ผู้นำศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยเต๋าหมวกดำมาปรับความสมดุลและความกลมกลืนของพลังงานอันลี้ลับของโลกเพื่อความเป็นสิริมงคลเพิ่มพูนโชคลาภ และสุขภาพที่ดีอันจะนำความสุขมาสู่ทุกท่านตลอดไป